ดูอีกเรื่องครับการแก้หนี้ครับเรือนจำกลางจังหวัดพิษณุโลกครับจัดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาของผู้ต้องขังที่มีหนี้สินให้หมดไปตามนโยบายของรัฐบาลครับ นโยบายแก้หนี้นอกระบบของรัฐบาลได้เดินหน้านะครับจัดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมมาตั้งแต่เดือนมกราคมและจะดำเนินการต่อเนื่องไปจนถึงกันยายนในปี 67 ครอบคลุม 76 จังหวัดทั่วประเทศโดยที่จังหวัดพิษณุโลกเรือนจำกลางพิษณุโลกเรือนจำจังหวัดพิษณุโลกและทัณฑสถานหญิงพิษณุโลกจัดกิจกรรมที่หอประชุมเรือนจำกลางจังหวัดพิษณุโลกโดยมีนายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานครับ
ค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังที่มีปัญหาหนี้สินจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศค่ะแยกเป็นหนี้ของผู้ต้องขังจำนวน 168 คนหนี้ของบุตรผู้ต้องขังจำนวน 53 คนรวมจำนวน 221 คนค่ะได้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยและเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมโดยมีภาคีเครือข่ายเข้าร่วมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทอาทิกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาธนาคารพาณิชย์สถาบันสินเชื่อต่างๆและสถาบันการเงินแก้ไขปัญหาหนี้สินและให้คำปรึกษาหาทางออกจากการเป็นหนี้ต่อไปค่ะ